กินจุครับ มื้อนี้กินจุ ครับผม มื้อนี้กินจุ ได้ของมาแกล้มนำ จุครับ จุ จุเนื้อครับ จุเนื้อจักบาท เนื้อแก้คาว จุครับ จุ ต้องสิใส่ตับคักๆ เออ สิใส่ตับครับ แจ่วขมๆ แจ่วขมๆ โอ้ย คัก คุยครับ แจ่วขมๆ ตับหวาน โอ้ย คักคักพี่น้อง คัก ตับหวาน เดี๋ยว ใส่ตับหวานพี่น้อง ผัก เอาไปเลย ผักเริ่มผัก ผัก โอ้ย คัก คักพี่น้อง คักคัก โอ้ย เด็ดได้เด้อ สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ มาครับ มา กำลัง กำลัง มาครับ มา